สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเปิดบัญชีเทรด Forex กับ Broker XM นะครับ ก่อนอื่นเลยก็คือเราต้องมีลิงก์ลงทะเบียนก่อนนะครับ สามารถรับลิงก์ที่จะเปิดบัญชีกับทาง Introduce Broker หรือว่าทาง IB ที่แนะนำท่านมาได้เลยนะครับ ก็เอาลิงก์มาเปิดในเบราว์เซอร์ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นของ iOS ก็จะเป็น Safari เนาะหรือว่าจะเข้าในGoogle Chrome หรือว่าจะเข้าในคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปก็ได้นะครับ ในมือถือก็ได้เหมือนกันเนาะใช้ตัวเบราว์เซอร์ตัวไหนเปิดก็ได้นะครับ ให้ Copy ลิงก์แล้วก็เอาไปวางแล้วเปิดนะครับ แต่ว่าถ้ามีการล็อกอินค้างอยู่ในหน้าเว็บ XM ให้ ล็อกเอาท์ก่อน แล้วก็ค่อยคลิกที่ลิงก์นะครับ อันนี้จะเป็นการเปิดบัญชีสำหรับ คนใหม่เลยนะครับ พอเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ เราก็จะกรอกชื่อประเทศอีเมลของเรานะครับ ใช้ 1 อีเมลต่อ 1 คนนะครับ ก็อันนี้จะใช้เป็น อีเมลทดลองแล้วก่อนรหัสผ่านเนี่ยก็ตั้ง
รหัสผ่านครับ
10 ถึง 15 ตัวอักษรนะครับ แล้วก็ต้องมีตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็ก มีตัวเลข แล้วก็มีอักขระพิเศษ อย่างเช่นเครื่องหมายดอลลาร์ เครื่องหมายดอกจันอะไรแบบนี้นะครับ เราก็ ใส่ รหัสผ่านเนาะ แล้วก็ โอเค ตั้งรหัสผ่าน แล้วก็กดยืนยันตรงนี้ แล้วก็คลิกที่ลงทะเบียนได้เลยนะครับ พอลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมีอีเมลส่งมาที่เมลเรานะครับ ก็ใช้ Gmail ก็สะดวกเหมือนกันนะครับ เช็คง่ายเนาะ ก็จะไปเช็คที่อีเมลนะครับ เพื่อที่จะไปยืนยันตัวตน โอเค พอเราได้รับอีเมลแล้วนะครับ เราก็มาคลิกที่ยืนยันอีเมลตรงนี้นะครับ พอยืนยันอีเมลเสร็จปุ๊บ เราก็จะกลับมาที่หน้าล็อกอินนะครับ พื้นที่สมาชิกของเราเนาะ ตรงนี้เราก็กรอกอีเมลแล้วก็รหัสผ่านที่เราได้ทำการสมัครไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปเลย พอเราล็อกอินเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเจอพื้นที่สมาชิกแบบนี้ แล้วก็สำหรับคนใหม่นะครับ ก็จะมีโบนัสขึ้นให้ด้วยเมื่อกี้ แล้วก็เราก็จะได้เลข ID Trade ที่เป็น MetaTrader 5 หรือ MT5 นะครับ เป็นบัญชีจริงขึ้นมา แต่ว่าเรายังไม่มีเงินในบัญชีเทรดนะ เราจะยังเทรดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราจะต้องทำการฝากเงินก่อน แต่ก่อนอื่นเราจะต้องมายืนยันตัวตนก่อนนะครับ เราก็กดยืนยันตัวตนเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับยืนยันตัวตนเราก็ใส่ชื่อนะครับ แล้วก็นามสกุลของเรานะครับ เป็นภาษาอังกฤษเนาะ แล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิดของเรานะครับ ก็เลือกปีคศนะครับ เป็นวันเดือนแล้วก็ปีคศ เสร็จแล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ บวก 66 ก็คือ 0 นั่นแหละนะครับ หรือว่าเราจะใส่เลข 09 08 อะไรนี้ไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อไปได้เลย แล้วก็กดหน้าถัดมานะครับพอต่อมาเราก็จะขึ้นประเทศไทยแลนด์ให้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราก็กรอกที่อยู่ของเรานะครับ ก็ที่อยู่ เมืองอำเภอนะครับ บ้านเลขที่แล้วก็รหัสไปรษณีย์ของเรานะครับ ก็กรอกสั้นๆก็ได้ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดู เสร็จแล้วเราก็ไปที่ขั้นตอนต่อไปได้เลย เพิ่มข้อมูลทางการเงินนะครับ เขาก็จะถามเราว่าเราเคยมีประสบการณ์มีอะไรมาบ้างหรือเปล่านะครับ เราก็ กดไปตามนั้นเลย ตอบไปตามตรงนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่มี แล้วเราก็จะมาหน้าถัดไปก็คือการยืนยันตัวตนนะครับ ก็คืออัปโหลดเอกสาร ตรงนี้เราจะใช้รูปบัตรประชาชนข้างหน้ารูปเดียวนะครับ ซึ่งเราก็สามารถอัปโหลดรูปบัตรประชาชนของเรานะครับ ต้องระวังไม่ให้มันมีแสงหรือว่าอะไรให้รูปชัดด้วยนะครับเอาวางถ่ายแล้วก็ระวังแสงอะไรนิดนึง ซึ่งทั้งอันบนและอันล่างนะครับ ยืนยันถิ่นที่อยู่เนี่ยก็ใช้รูปบัตรประชาชนด้วยเหมือนกัน เสร็จแล้วเราก็กดอัปโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็รอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารสักครู่หนึ่งซึ่งปัจจุบันก็ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่นะครับ มันก็จะขึ้นรอดำเนินการตรงนี้ เดี๋ยวพอเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบเอกสารเสร็จปุ๊บเดี๋ยวตรงเนี้ยนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นสีเขียวเนาะ เพื่อที่เราจะสำหรับคนใหม่เนี่ย เราก็จะได้ ยืนยันตนเพื่อรับโบนัสนะครับ โอเค มาแล้ว ยืนยันแล้ว อันนี้ก็คือเราสามารถใช้บัญชีเทรดนะครับ คือ Login Profile ID เนี่ย มันจะใช้ Login Profile หนึ่งนะครับ เอาไว้รหัสแรกเนี่ย อีเมลกับรหัสผ่านเนี่ย เอาไว้ล็อกอินเข้ามาในพื้นที่สมาชิกนะครับ ส่วนบัญชีเทรดเนี่ย ก็จะมีบัญชีเทรดกับรหัสผ่านของบัญชีเทรดแยกกันต่างหากเนาะ ทีนี้เราก็จะมีโบนัสของคนใหม่นะครับ ซึ่งโบนัสตรงนี้ก็จะเป็นเครดิตโบนัส ซึ่งสามารถเทรดได้แต่ว่าถอนไม่ได้นะครับ ก็จะมีฟรี ตอนนี้ก็มีให้ 30 เหรียญเนาะ บางช่วงอาจจะมีโปรโมชั่นหรืออะไรที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็สามารถใช้โบนัสเนี้ยเทรดได้ ถ้าเทรดแล้วได้กำไร เราสามารถถอนกำไรที่เป็น balance กันได้นะครับ ซึ่ง ทีนี้เราก็กดรับโบนัสซื้อขายตอนที่เรายืนยันตัวตนเรียบร้อยนะครับ เราก็มาที่หน้าตรงนี้แล้วใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเรานะครับ หมายเลขที่เราทำการลงทะเบียนไว้เมื่อกี้ แล้วเราก็กดส่งโค้ดตรงนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วก็จะมี SMS เข้ามาในมือถือของเรานะครับ ก็จะมีโค้ดตรงนี้มาเนาะ ก็เราสามารถเอาโค้ดในมือถือที่ได้รับ SMS นะครับ เอามายืนยันตรงนี้นะครับ พอยืนยันตัวตนผ่านเรียบร้อยเนี่ย มันก็จะขึ้นว่าโบนัสซื้อขายของเราได้ถูกรับไปแล้วนะครับ ตรงนี้เดี๋ยว โบนัสของเราเนี่ย มันก็จะไปอยู่ในบัญชีเทรดของเรานะครับ มันก็จะไปอยู่ในบัญชีเทรดที่เราล็อกอินไว้ด้านบนเห็นไหมครับ ตรงข้างบนที่ balance ก็จะมีมันก็จะขึ้นบอกอยู่ข้างบนมุมซ้ายนะครับ ว่าเรากำลังล็อกอินบัญชีเทรดไหนอยู่ตอนนี้ ถ้าเรามีหลายบัญชีเทรดนะ แต่ตอนนี้เรามีบัญชีเทรดเดียวนะครับ ก็โบนัสมันก็จะเข้ามาอยู่ในบัญชีเทรดนี้แหละที่เรามีนะครับ เมื่อเราทำการยืนยันตัวตนเรียบร้อยรับโบนัสอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเรื่องของการฝากถอนนะครับ ซึ่งมันจะทำเหมือนกันเลยนะครับ ก็นะคลิปนี้ก็จะให้ดูวิธีการฝากเงินเข้าไปแล้วกันนะครับ เพื่อที่เราจะได้ เริ่มต้นทำการเทรดได้ ซึ่งเราจะเอา ID Trade ตรงนี้ไปล็อกอินในแพลตฟอร์มการเทรดของเรานะครับ ก็คือ MetaTrader ซึ่งจะมีสอนต่อไปเนาะก็อันนี้เราก็คลิกไปที่ฝากเงินได้เลยนะครับ ซึ่งการฝากเงินเนี้ยก็จะทำได้หลายช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง online bank mobile banking เครดิตเดบิตหรือว่า e-banking ต่างๆนะทีนี้เราจะใช้เป็น mobile banking กันนะครับ เพราะว่ามันสแกน QR code แล้วฝากเงินได้เลย ก็ค่อนข้างจะสะดวกแล้วก็รวดเร็วเหมือนกันนะครับ ทีนี้ตรงหน้าที่เราฝากเงินเนี่ยก็จะมีoption ให้เลือกเนาะก็จะมีบอกว่าขั้นต่ำเนี่ยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ชื่อธนาคารที่เราจะฝากเข้าไปใช่ไหมครับ สมมุติว่าเราใช้ ธนาคารกสิกรเราก็เลือกกสิกรเนาะ หรือว่าเราใช้ ส่วนใหญ่ใช้อะไรกัน กรุงไทยแล้วกันเนาะถ้าเป็นกรุงไทยก็กรุงไทยนะครับ แล้วทีนี้ เราก็สามารถเลือกได้เปลี่ยนแบงค์ได้นะครับ การฝากถอนเงินเนี่ย บัญชีธนาคารจะต้องเป็นชื่อเดียวกับบัญชีเทรดของเรานะครับ เพราะฉะนั้นคนอื่นจะไม่สามารถเข้ามาฝากถอนเงินในบัญชีของเราได้เนาะเราก็ลองสมมุติว่าทำการฝากไป100เหรียญนะครับ แล้วก็กดต่อไป เขาก็จะขึ้นแปลงหน่วยให้นะครับ เราจะใส่เป็นบาทหรือเป็นเหรียญก็ได้ เขาก็จะแปลงให้หมดเลยว่ามันเท่ากับกี่เหรียญ USD หรือว่ากี่ไทยบาทนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดไปที่ยืนยันตรงนี้นะครับพอยืนยันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมี QR code ขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ทำเหมือนการสแกนจ่ายทั่วไปได้เลยนะครับ เราก็ทำการสแกนแล้วก็จ่าย มันก็จะฝากเงินเข้าไปเลยนะครับ คือเงินเราไม่ได้หายไปไหนนะ เราแค่เหมือนเอาย้ายที่ไปฝากในโบรกเกอร์เฉยๆนะครับ หลายๆ คนอาจจะรู้สึกว่าโอ้เสียเงินอีกแล้ว <laughs> ยังไม่เสียนะครับ เราฝากเข้าไปเราสามารถถอนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ โอเคครับ ก็จบขั้นตอนการเปิดบัญชีแล้วก็ฝากเงินสำหรับคนใหม่นะครับ